บาสิกาเขาออกมาช่วยพระพุทธศาสนากลับไปด่าเขาอีก ก็ต้องดูที่ว่าเขาสอนแบบไหนเห็นไหมล่ะเขาสอนให้ยึดในเครื่องรางของขลังหรือไม่ เขาสอนให้กราบไหว้พญาครุฑพญานาคหรือไม่ เขาสอนออกจาก ไอ้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ บาสิกาคนนั้นเขาก็สอนดีนี่ ลูกเขาไม่ฟังวันนั้นนะ บาสุคนนั้นเขาก็สอนดีนี่ นั่นน่ะ ไปทำลายลัทธินั่นไอ้เขาไปไอ้ทำลายพวกร่างเจ้าเข้าทรงโน่นน่ะ เห็นไหมล่ะก็ไปทำลายพวกพระที่ไปบนบานศาลกล่าวพญาครุฑพญานาคโน่น ไปทำลายพระพวกอวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษสร้างเครื่องรางของขลังขายโน่นน่ะ ทำลายศาสนาไหมล่ะ เขาดีกว่าพระหลาย รูปหลายแสนรูป เป็นปูชนียบุคคล สมควรกะสมควรไหว้ไหมล่ะ ต่างกันไหมล่ะกับพระเรานั่นน่ะ โกนหัวน้องของพระเหลืองรู้อะไรไหมล่ะ มีแต่ทิฏฐิมานะว่ากูเป็นพระกูเป็นธรรมนะมึงอย่ามาว่ากูนะถ้าใครว่ากูถือจะเป็นบาปแล้วตัวเองรู้บุญรู้บาปไหมล่ะ นี่ ถกเถียงกันในวันที่จบสิ้น น้ำลายฟูมปาก ทั้งที่เป็นศาสนาเดียวกัน ก็รวมตัวที่ทำที่วินัยมันก็จบแค่นั้นไม่ต้องเถียงกัน พระก็อยู่ในธรรมในวินัยมันจะตายหรือไง นั่นเรื่องของเรื่องมัน ทำไมต้องไปใช้เงินใช้ทองจับเงินจับทองทำลายพุทธเจ้าด้วย ทำไมต้องไปกินข้าวทุกเวลาทำลายพุทธเจ้าด้วย นั่นเรื่องของเรื่องมัน พระเจ้าพระองค์ทรงห้ามอะไรก็น่าจะเคารพบ้างนะ ไม่ละอายตัวเองมันหน้าด้านขนาดนั้นเฉลยพระเรานั่น ที่ออกมาเป็นครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ดูสารรูปตัวเองว่าเป็นเหมือนพวกไอ้กุ้ย เหมือนพวกผีตายอดตายอยาก เหมือนสัมภเวสีเหมือนท่านอาจารย์รูปนั้นพูดพูดจริงนั่นน่ะ เออเหมือนพวกสัมภเวสีท่านว่า มันตายอดตายอยาก กลัวแต่ไม่ได้อยู่ได้กินพวกสัมภเวสีในเพศของผ้าเหลืองท่านว่า มันก็สมควรที่ท่านจะว่าอยู่นั้น มีก็ไม่หลายรูปเท่าไหร่นะ ที่ออกมารักษาไว้ซึ่งหลักธรรมหลักวินัย นอกนั้นก็ออกมาก่อสร้าง เรียกอะไร ถินป้าป่า สร้างโน่นสร้างนี่สร้างอะไรทำไมจึงไม่สร้างคนบ้าง สร้างพระบ้างสร้างตัวเองบ้าง เห็นโดดเด่นตามธรรมตามวินัยที่ เดี๋ยวนี้หลักธรรมหลักวินัยถูกทำลายถูกถอนรากถอนโคนเลย ที่เราเห็นนี่ เราไม่คิดจะไปยุ่งกับทางโลกหรอก เดี๋ยวพอออกมาเห็นแล้วเราสลดหดหู่ปลงธรรมะสังเวชพ่อเราถูกฆ่าถูกทำลายเราเป็นลูกที่ดีหรือลูกที่เลว เห็นพ่อตัวเองถูกฆ่าถูกทำลายจะนิ่งเฉยเลยนะ ทั้งที่เราไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะพูดแต่เราจำเป็นก็ต้องพูด ไม่มีใครเลยนี่ที่จะออกมาปกป้องอย่างนี้ มีแต่อุบาสกอุบาสิกาเขาเห็นไหม ลายไหมล่ะ พระเหมือนกับอะไรล่ะเขาเรียกว่าเหมือนกับ สัตว์เดรัจฉาน จุดนั้นบ้างจุดนี้บ้าง เห็นไหมล่ะลุกลี้ลุกลนบ้าง กลับหน้ากลับหลังบ้าง เอาสิ่งที่ดีวางไว้ปั๊บเอาสิ่งที่ชั่วออกมาเพี้ยนพ่านบ้าง ก็ดังที่ลูกเห็นนั่น โอ้มีแต่เลอะๆเทอะๆต่อไปนั่น อืมเราก็เราก็ดีใจนะหมู่คณะก็ออกมาเยอะอยู่นั่น อืมแต่ว่าการออกมานั้น เราก็ต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่ายกย่องกันไปหมด และตำหนิกันไปหมด พระออกมาต้องเป็นกลางที่สุดจึงจะเป็นพระเป็นสมณะแท้ จะไปเทิดทูนโยมเลยก็ไม่ได้ต้องเข้าใจว่าเขา ปกป้องพระพุทธศาสนาจริงหรือไม่ ยกย่องเขาก็ต้องมีเหตุมีผลตำหนิเขาต้องมีเหตุมีผลด้วย บางทีก็เกินไปเพราะเขามีกิเลสเราก็ต้องยับยั้งเขาไว้บ้าง ต้องเข้าใจด้วยเพราะเราต้องเป็นกลางที่สุด ถ้ายังลำเอียงทางหนึ่งทางใดก็แสดงว่าปฏิบัติธรรมไม่ถึงไหน ห้ามลำเอียง ให้เข้าข้างธรรมเข้าข้างวินัยโดยถ่ายเดียว นั่นจึงจะเป็นพระเป็นสมณะแท้ บาตุปฏิกาบางทีเขาก็เผลอเลอเหมือนกัน เขาก็ขาดสติเหมือนกัน ในเราเป็นกูเป็นบาเขาในบางครั้งเราก็ต้องตักเตือนติเตียนเขาบ้างเล็กๆน้อยๆเฮ้ยเกินไปแล้วนะมันเกินเกินไปมันก็ไม่ดีมันไม่งาม แต่ถ้าเขาพอดีปัจฉิมาปฏิพอปฏิปทาพอดีพอดีนั่นสมควรแรงเขาก็แรงสมควรเบาเขาก็เบาสมควรนิ่มเขาก็นิ่มอู้สาธุด้วย เป็นผู้ที่สมบูรณ์บริบูรณ์มีสติมีกำลังปัญญาขณะแสดงธรรม ไม่ได้เผลอเลย นั่นน่าชมน่ายกย่องสรรเสริญ แต่พวกเราจะเข้าใจเรื่องธรรมะเท่าไหร่ล่ะ นี่หลวงปู่สอนลูกสอนหลานเท่าไหร่แล้วนี่กี่ปีแล้ว แพ้อุบาสกอุบาสิกาทางอื่นเขานั่น วันนี้ ก็เหมือนเดิมวันหน้าก็เหมือนเดิม เออแต่เหมือนเดิมมันก็ยังดีแต่วันนี้ดีอืมวันพรุ่งนี้ไม่ดีแล้วนั่นยิ่งน่าเกลียดที่สุด ลูกต้องรวมตัวกันนะลูกถึงการเวลาของมัน ลูกก็เห็นนี่ ทางโซเชียลเขานี่กำลังหนักกำลังเดือดอยู่นั่น เราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเพราะเราไม่ได้คิดที่จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ออกไปนิดๆแค่นั้นเองแต่ว่ามันออกไปอย่างนั้นจะว่าไงอ่ะ แต่ก็เป็นประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา ไม่ได้มีโทษใดๆก็สาธุลูกหลานที่เอาออกไปนั่นน่ะ เราจะเข้าไปยุ่ง เขาก็ออกไปเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันได้ตามสติกำลังปัญญาเขานั่นแหละ นั่นก็ยังดีดีกว่าสมัยก่อน พวกพระตามเครื่องหลังของขลังก็จะได้ยุบไปบ้าง พระที่รับเงินรับทองขุดดินดาหญ้ามันก็จะได้สำเนียกดูตัวเองบ้าง คำดูหัวนี่ โกนผมนี่นุ่งห่มผ้าเหลืองนี่ มันเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่มันจะได้สำเนียกดูตัวเองบ้างพระเล่นบ้องฟืนบ้องไฟพระเทศเดชเทศเสียงพวกนั้นมันจะได้เข้าใจบ้างว่ามันเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน อันนี้นี่มันไม่มีเลยนี่ มีแต่หาอยู่หากินกันไปนั่น ตามปัจฉิปัจจาของผู้มีกิเลส แต่เรานี่บวชมาเพื่อละกิเลสนี่ เราไม่ได้บวชมาเพื่อเทศหาอยู่หากิน เราต้องเข้าใจด้วย ที่เราเทศนี่เราเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้น เราปกป้องศาสนาเท่านั้น เรามีคำว่าที่จะประมาทจากเจ้าพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนะกราบขอขมาด้วย ไม่ช่วยพระองค์สังฆราชเหรอ ไม่เคารพพระผู้หลักผู้ใหญ่งั้นเหรอ มันจะเป็นจะตายหรือถ้าไม่แตะต้องถ้าไม่ได้จับเงินจับทอง ไม่ได้กินข้าวทุกเวลานั่นไม่ได้ขุดดินดาหญ้าไม่ได้เล่นบ้องฟืนบ้องไฟ ไม่ได้เล่นพวกกีฬากีฬาไม่เล่นมวยเนี่ยไม่ได้เทศเทศเสียงจะตายหรือไง มันน่าเกลียดในบางครั้งนั่น พอเราพูดขึ้นอีพวกนั้นก็เหวเข้ามาแล้ว หลวงพ่อน้อยนี่โอ้ยยังเป็นพระนักโกรธอยู่นั่น เขาวางได้แล้ว วางไม่เป็น ยอมรับ เพราะเรายังไม่ตายนี่ ร้อนเราก็รู้หนาวเราก็รู้สุขเราก็รู้ทุกข์เราก็รู้ ดีเราก็รู้ไม่ดีเราก็รู้ เรายังไม่ตายนี่ คนตายเท่านั้นจึงจะไม่รับรสชาติ เขาเผาก็ไม่รู้ร้อน ใส่ลงเย็นก็ไม่รู้หนาว สุขก็ไม่ทราบทุกข์ก็ไม่ทราบ เห็นไหมเนี่ยคนตายเท่านั้นหลวงปู่ยังไม่ตายนี่ เหม็นหลวงปู่ก็รู้หอมหลวงปู่ก็รู้ หลวงพ่อน้อยนี่ยังติดรสชาติอยู่ว่า ยังติดของของหอมอยู่ เห็นไหมล่ะว่า นี่ไปวันนั้น ไอ้รังเกียจว่านี่มันกินเหม็น นั่งในรถนี่ก็เอาของหอมมาใส่หน่อยที่ เขาไปซัดเรา ก็ฟังฟังแล้วก็เคารพนั่นแหละ นี่พุทธิว่าเรานี่ก็ฟังเลยนะ หลวงปู่ไม่ใช่หมามันพวกเธอนะ หลวงปู่ไม่ใช่แมลงวันนะ ที่ต้องชอบของเน่าของเหม็นหลวงปู่เป็นมนุษย์ พวกเธออยากเป็นหมาเป็นแมลงวันก็เป็นไปพี่หลวงปู่จะว่าอะไรล่ะ ไปหาตอมของเน่าของเหม็นตอมมูดตอมคูดตอมขี้ตอมเยี่ยวเออก็เอาที่เป็นหมูเป็นหมาไปกินเป็นกินขี้กินเยี่ยวก็ไปที่จะว่าอะไรอ่ะ แต่หลวงปู่เป็นมนุษย์นี่ นั่นหลวงปู่ไม่ได้ชอบของเหม็นนี่ การเป็นมนุษย์นั้นต้องรู้ สิ่งไหนควรไม่ควร ต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิ มี ธรรมะบทไหนล่ะ ที่พระพุทธเจ้า ให้ไปดมของเหม็นอยู่กับของเหม็น เธอทั้งหลายพึงอย่าติดในรสชาติ อยู่กับของเหม็นตลอดนะ ถ้าใครเป็นพระอรหันต์ก็ต้องกินขี้กินเยี่ยว ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ต้องใส่ผ้า ไม่ต้องมีสัจจะ อยู่ด้วยกันสมสู่อยู่กันทั้งแม่ชีพระขาวอุบาสกอุบาสิกาพระเถรเณรชี นี่ทำบทไหนล่ะ มีแต่พระเจ้าให้พิจารณา สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นในร่างกายว่านี่เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นโสโครก ไม่งามเลย ให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในร่างกายเท่านั้น ไล่เข้าไปในป่าช้าก็ไปพิจารณาสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น ศพที่มันเน่าเฟะอยู่นี่ความสวยความงามไม่มีเท่านั้น เห็นไหมล่ะเนมบอกว่านี่แหละเธอพึงชอบของเหม็นนะ มาจากพระสูตรไหนล่ะ เราเป็นมนุษย์นะลูกนะ สุดแสนที่จะประเสริฐนะไม่ใช่ว่าเป็นพวกหมูพวกหมาพวกมแมลงบีบแมลงวันที่จะชอบตอมของเน่าของเหม็นอย่างนั้น โง่แล้วก็ฉลาด มันเป็นอย่างนั้นในคนเรานี่นะ ฉลาดบ้างที่ลูกนั่น เราไม่อยากเห็นเราไม่อยากเห็นชาวพุทธทะเลาะกัน อยากเห็นปองดองกันกลมเกลียวเป็นหนึ่งกันเดียวกันโดยธรรม เอาธรรมเอาวินัยวัดเลยนี่ พระแท้ต้องอยู่ในธรรมนี้วินัยนี้ต้องไม่ใช้เงินใช้ทองต้องไม่จับเงินจับทองต้องไม่กินข้าว ช่วงตะวันบ่ายไปแล้วต้องไม่เทศแหล่เทศเสียงต้องไม่ทำเครื่องรางของขลัง ต้องไม่ขับรถเล่น ต้องไม่เล่นบ้องฟืนบ้องไฟ อันไหนที่โลกวัชชะโลกติเตียน จะต้องไม่มีต้องสะอาดสะอ้านในธรรมวินัยนี้ ดูสิธรรมะของพระเจ้าสะอาดไหมล่ะ พวกโลกเรียนก็ไม่ให้บวช ลงดิพวกบันดอกก็ไม่ให้บวช ต้องการให้สะอาดสะอ้านที่สุดในธรรมในวินัยของพระองค์ ดูเดี๋ยวนี้ที่ บวชเพื่อรักษาโรค เห็นไหมล่ะ มีแต่ขาเป๋ขาเป๋อโอ้ยสารพัดน่าดูไหมล่ะ แต่ตอนกำลังดีอยู่สุขภาพดีไม่คิดที่จะสร้างคุณงามความดี แต่เวลาสุขภาพย่ำแย่อยากจะสร้างคุณงามความดี ลูกเขาก็ไม่ดูแลหนีกลับเข้ามาบวช เป๋ซ้ายเป๋ขวาดังที่เห็นกันอยู่นั่นเป๋แท้หรือเป๋เทียม บิณฑบาตอยู่ตลาดร้านค้าลูกก็เห็นนี่นั่น โอ้ดูเรื่องว่าน่าเกลียดนะศาสนานี้เป็นศาสนาที่สะอาดสะอ้านนะลูกนะเป็นศาสนาที่เลิศหรือศาสนาพุทธนี่ไม่ได้ศาสนาที่เป็นขยะอย่างนั้น นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย อะไรก็โอ้ยเป็นการทำลายศาสนาทั้งนั้นทั้งนั้นเลย ที่เราจะพากันหัวหดอยู่ในกระดองเดี๋ยวลูก เราจะไม่สู้เหรอ เกิดมาก็ตายเพียงครั้งเดียว มันไม่ได้ตายสองครั้งสามครั้งหรอก แม้สลบฟื้นสลบฟื้นก็ถือว่าสลบเฉยๆหนูที่หลวงปู่สลบกี่หนล่ะ เราเพียงพูดให้ลูกฟังเพียงผิวเผินมาห้าหนแต่ที่ไหนได้ลองหลวงปู่ลองเล่าให้ลูกฟังเท่าไหร่ล่ะจำได้ไหมล่ะ